หาหาดูยากนะครับ นายลำเนี่ยนะครับ ส่วนมากจะมีแต่นางลำ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
ก็เป็นคลิปนะครับคลิปของป้าคำใสกกอกนะครับ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
ติดตามนะครับ หมอหนุ่มนะครับหมอหนุ่ม
ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่น ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำ
ไม่ไม่ไม่ได้กดไลค์เขาเลย
เออนี่เนี่ยเคยอยู่ยุเลย
มันทำให้เขายอมพูดไม้
แม่น่ะ
ไม่ได้กดไลค์จบเลย
อ๋อ
เพราะมือ
ใครเข้ามามีโฆษณาไหมคะเราไม่เจอค่ะ เยี่ยมพอน้องอภรเยี่ยมขอบคุณมากเลยนะคะ เอฟ ซี กดไลค์ด้วยเด้อกดไลค์ด้วยจ้ะ ใครรำคะ ไปไปฉีดยาไหมคะอ๋อ
กี่รอบอ่ะ รอบเดียวเหรอพี่ออส อ่ารอบเดียว
รอบเดียวนะคะ
อ่าเป็นการรำให้กับ เอฟ ซี ที่มีโชคนะครับผมนะฮะ
ผลไม้นะคะ
ให้แอนจัดของก่อน นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
เอฟ ซี ชมว่าหมอหนุ่มรำอ่อนช้อยสวยงาม
ครับครับครับ
เล็บดูดูดูที่เล็บดูที่เล็บ ดูที่เล็บนะฮะ
รำสวยทั้งคู่เลย เอฟ ซี บอกนี่
ต่อไปถ้าอยากเห็นพี่เสือรำก็โอเคนะ
เอฟ ซี ก็ติดต่อมานะ เอฟ ซี อยากให้รำสามคนก็ติดต่อมาเด้อ
อยากให้พี่เสือรำก็ติดต่อพี่เสือด้วยเด้อ
ก็นะก็มีโปรแกรมนะเห็นบอกพี่เสือวีออส หมอหนุ่มก็พี่ไทยบ้านนอกนะ
ครับผม
ยังยัง
โปรแกรมพี่เสือก็จะมีด้วยนะ
ดูเล็บนะฮะยังไม่ล้างเลยนะฮะผมให้น้ำยาล้างเล็บก็ไม่ล้างฮะ โอ้โหนะเขาจะอัดเขากลัวนะ
กลัวกลัวอยู่กลัวอยู่
ยังกลัวอยู่ฮะ
ครับผม